สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่หนองหลักเนาะครับท่านผู้ชม วัดปู่หนองหลักหรือว่าปู่ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ตัด 70 เลขออก 07 เนาะครับท่านผู้ชม ตัด 6 ตัด 96 ก็ออก 96 เนาะครับท่านผู้ชม ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนาะครับเนาะ เราก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ แอดก็เว้าหลายเที่ยหลายเที่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าสิเปลี่ยนใส่ฉายาปู่ใหม่ว่าปู่ตัดเนาะครับท่านผู้ชม ตัดตัวไหนออกตัวนั้นแม่นจริงๆ ตัวตัด เราเข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปฟังแนวทางกันนะครับเด้อ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขปู่ก็บ่เข้าอีหลีดอกครับท่านผู้ชม ตัวเน้น เข้าแต่ตัวตัด ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนาะครับเนาะ บอนสีปู่งามงามพี่น้องเฮา บ่แม่นมาหาแนวทางไปฝากพี่น้องแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าบอนสีงามครับเนาะ ถุงเงินถุงทองนะครับ ถุงเงินถุงทองกับใบบักใหญ่เปิ้งเคิง ห่อเงินห่อทองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อดสาเบิ่งไปเด้อพี่น้องเอ้ย มักกะเบิ่ง บ่มักกะผ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่แม่นว่าสิถ่าเบิ่งแต่แนวทางอย่างเดียวเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งความสวยความงามไปนำเนาะครับพี่น้องเฮาเนาะ เป็นไงมันต้มส้มอิ่มเลยครับ
ครับ เจ้าต้มส้มอิ่มตัวนี้
กราบนมัสการครับผม
เจริญพรจ้ะ
ครับอาจารย์
สิมาตามแนวทางตัดครับ
ตัดตัวไหนออก
ครับ ตัวนั้น สิมา
ทางตัด
ครับ สิมาตามแนวทางตัด
คือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
โอ้ย ว่ามันนึงก็ตัด
เอา 70 วางซั่นเนี่ยนะพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับผม คือทางอาจารย์เพิ่นตัดสามงวดซ้อน เข้าสามงวดซ้อนพี่น้อง มื้อนี้มาจับเบิ่งกันว่าทางอาจารย์เพิ่นจะจับตัวไหนตัดตัวไหนออก กับฮู้สองทางแล้วเนาะเอฟซีนะครับผม คือตัดตัวไหนซื้อตัวนั้นเลย
ตัดตัวใดออกตัวนั้น
ครับผม มาเบิ่งกันครับผม
ก็มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งพร้อม
บน บน 1 2
1 กับ 2 3 1 2 3 เลขติดบน
ตัวประกบ
ตัวประกบ 6 7 8
6 7 8 1 6
1 2 3 หลัก 10 เหมือนกันครับ
งวดก่อนก็ว่าหลัก 10
มันว่าหลักหน่วยนะงวดก่อน
มันสับหลักกัน
ครับ
มันเป็นนั่นทุกงวด
ก็บ่หยังดอก เอฟซีก็กลับเอาเนาะครับเนาะ
26 27 28 36 37 38 บนนี่วิ่ง หลักหน่วยนี่แปดตัวเดียว
โอ้
บนวิ่งแปด
วิ่งแปดตัวเดียว
บนวิ่งแปดตัวเดียว บนวิ่งแปด อีกดับ ดับเจ็ด
ดับ
อีกดับชุดนี้ยังหลุดงวดเดียว งวด 919 งวดนั้นได้เก้า ยังหลุดงวดเดียว
โอ้ พลาดงวดเดียว พลาดงวดเดียวเนาะครับเนาะ
เลขดับ ยังหลุดงวดนั้นมันได้เก้า
ครับ
มันออก 919 แต่นั้นยังบ่หลุดจักเทื่อ เลขดับนะ
โอ้ งวดนี้ดับเจ็ด ดับเจ็ดบนบ่ครับ
ดับเจ็ดบน ตัดเลขดับ
โอ้ ดับ โอ้ ตัดระบาดนี่
ฮ่า ตามสูตร
<laughs> โอ้ย
อ่ะ ดูนะครับ จับเบิ่ง โอ้ งวดนี้
โอ้
วิ่งบนแปดตัวเดียวครับอาจารย์
วิ่งบนแปด
ตัดตัวผมซื้อแล้ว
มันจะเอาเพิ่มบ่
บ่เอาเพิ่มละ
<laughs>
เอาเพิ่มเป็นตัวหนึ่งก็ได้
เออ
อันเลขดับบ่ครับ
บ่ เอาเลข เพิ่นจะเอาเลขวิ่ง
โอ้ เลขวิ่ง
ตัวเดียวแคนๆ รถอาจารย์
บน
หลักนี่เป็นหลักหน่วย แปดเป็นหลักหน่วยตัวเดียว
ครับ
เอาหลักสิบนำบ่
บ่ละ ก็หลักสิบก็ 1 2 3 ก็ถือ
<laughs> ตามสูตร แต่ว่าสูตรนี้มันมีแปดตัวเดียว
โอ้ ดับตะเจ็ดเนาะครับอาจารย์เนาะ
ดับเจ็ด
ดับตะเจ็ด
ครับผม
เลขบนเน้นตัวนี้
เน้น 38
38
28
28
ตัวนั้นเป็นตัวรอง
หลักหนึ่งก็มี 16 17 18 หลักสองก็ 26 27 28 หลักสาม 36 37 38
พอดีอาจารย์ตัดสามหางมันบ่อาจารย์
ตัดสามหาง
ตัดเลขดับออก ตัดสามหาง
ครับดับเจ็ดเนาะอาจารย์นะ
เพราะว่ามัน ดับเจ็ด
ครับผม
แต่ตัวเน้นให้เน้นที่นี่
ครับ เน้น 38
28
กับ 28
17 กะดับ 27 กะดับ 37 กะดับ มาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เลขดับ
ดับ
เลขดับ เลขตัด
ยังจะมีตัดตามสูตรเลยเนี่ย มาดูตัดไปตัดมา
โอ้ย
บ่มีเลขเล่นเลยเนี่ย
คือใจบ่ดีแท้เนาะ 17 นี่เนาะ ผมซื้อไว้ละ
<laughs> บาดนี้ล่าง
ใจดีตัว
ใจดีตัว ตัดตัวได้ออกตัวนั้น
ตัดตัวได้ออก
ล่างนี่ 7 8
ล่าง 7 กับ 8
90 ตัวประกบ
99 เอ้า เก้าส้นเก้าบ่ครับ
90
<laughs>
ล่างนี่7 9 8 9 0 8 0เลขล่างมีแค่นี้ได้
โอ้เลยนะไม่ชีคู่อาจารย์
เลขหลังสูง
เลขล่างสุดนี่มีแค่นี้ตัดออกหมดแล้วตัดตัวเลขดับตัดทิ้งหมดแล้วยัง
ครับ
นี่ยังที่ตัดตัวนี้
79 89
โอ้ล่างนี่เจ็ดบ่ดับแม่นบ่ครับ ล่างเจ็ดบ่ดับบ่
ดับล่างไอ้0
โอ้ยรับด่างศูนย์
0กับ6
0กับ6
วิ่ง8 นี่ก็
วิ่งแปดเอาบนล่างวิ่งแปดตัวเดียว
กัน ตัดดับ0
อืม
เน้นตัวเดียวในล่าง
เน้น 89
89
เน้น
ตัวรอง79 70 80ตัดไปเรียบร้อย
เน้นแค่นี้ล่าง
รับศูนย์บ่อาจารย์
ดับ 0
ศูนย์กับหก
ดับศูนย์
รับศูนย์กับหก
เพราะว่าชุดนี้ถ้าจะเอา3ตัวใส่ก็เอาเลข0ใส่หลักร้อย
โอ้ย
ครับผมศูนย์ศูนย์ใช้หลักร้อยบนเนาะอาจารย์
เดี๋ยวตัวทั้ง เลข0ใส่หลักร้อยบน
ครับผม
ล่าง
ล่าง
ล่างไอ้วิ่ง8ครับอาจารย์
ล่างวิ่ง8
ล่างก็วิ่งแปดบนก็วิ่งแปด
ล่างสองหางสี่หางตัดออกไปเหลือสองหาง
อันนี้ท้าย3ตัว
ครับผม
ท้าย3ตัว
709 032เนาะอันนี้คือเลขท้ายรางวัลลอตเตอรี่เนาะครับเนาะเลขท้ายลอตเตอรี่
เลขท้าย หาลอตเตอรี่ไว้
เลขท้าย
ท้ายเลขหน้า
หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลย
ศูนย์
ศูนย์ เอ้ย709 3
709
032
032
225
และ225
หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเอาเด้อ
ครับผม ท้ายสามตัว
อาจารย์ว่าเลขท้ายเลขท้าย
นะครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ท้ายลอตเตอรี่อ๋อ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
มาดูจะออกเลขตัดอีกบ่
ครับจะออกเลขตัดอีกแล้วครับ
พี่น้อง FC ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อบาน ครับ ของอาจารย์
ปู่น้องรัก
ปู่น้องรักเข้ามาแล้วครับผม FC บางคนก็ว่า คนบ่ได้แก่เอิ้นอาจารย์แน่ว่าซั่น
อืม
<laughs>
<laughs> ครับก็เจอกันอาจารย์ตาม FC เนาะครับเนาะ
ครับ
เอา หายมาแล้วครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม นี่ครับ
ก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับงวดนี้
บ่หลายหาง
หลายหาง ครับ
หาสูตรใหม่สูตรเลขบนใช้แต่สูตรเก่า
ครับ
เลขล่างรุด
อืม
รู้หาสูตรใหม่เรื่อย
โอน เลขบนนี่สูตรที่มันเข้าเมื่อกี้นี่บ่ครับอาจารย์
สูตรเลขบนใช้สูตรเก่าตลอดยังบ่เปลี่ยนสูตรจักเทื่อ
โอ้ครับมันก็เข้าอยู่งวดก่อนเนาะเพียงแต่เราจับหลัก
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ แนวทางของปูนองหลักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัดตัวใดออกตัวนั้นเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ตัด70ก็ออก07เนาะครับเนาะ ตัด3งวดออก3งวดเนาะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอแล้วเราก็มาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม เลขติดก็มี1 2 3 6 7 8เนาะครับเนาะ บน วิ่ง8เนาะครับเนาะดับ7เด้อพี่น้องดับ7เด้อ จับคู่16 17 18หลัก2 26 27 28หลัก3 36 37 38วงกลมเน้นที่28 38เด้อพี่น้องเด้อ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นสังเกตดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย17 27 37อันนี้บนนะครับตัดบน งวดที่แล้วตัด70ออก07เนาะครับเนาะ เบื้องล่างได้อพี่น้องบัดล่าง ก็วิ่ง8บนก็วิ่ง8เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขดับล่าง0กับ6เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ล่าง79 89เน้นที่89ดับ0ตัด70 80ตัดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น ส่วนเลขท้าย3ตัวเนาะพี่น้องหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ709 3เฮ้ยโทษครับ032 225ได้ครับเด้อ มากระจัดขัดกระปานเนาะครับเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม